Mister Messenger Call นะครับ ออกไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะ ก็เป็นธีมของตัว Semiconductor ลงทุนในธีม AI เนี่ยวิธีการนะในความคิดของผมคือต้องเลือกลงทุนกับผู้ชนะที่ได้รับการพิสูจน์ฝีมือมาแล้วนะฮะอ่ะไปดูในตำราของ Harvard Business เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่านักวิจัยนะเขาแบ่ง stage ของ AI ออกเป็นทั้งหมด เจ็ด stage Rule Based AI ก็คือจริงๆ AI อยู่กับเรามาแล้ว แต่ว่าคำว่า Rule Based คือเป็นอัลกอริทึมที่เขียนมาแล้วทำงานเดิมซ้ำๆๆๆๆๆเนี่ย อันนี้อยู่กับเรามาเป็น สิบ ปี เล่นหมากรุกเอยทำอะไรเอย แล้วก็มา stage ที่ สอง คือ Context Awareness กับ Retention System ก็คือเป็นเรื่องของระบบที่เรียกว่าอ่าเริ่มเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะรวบรวม requirement หรือว่าข้อมูลเนี่ยเข้ามาเพื่อแล้วก็เราก็ตั้งเป็น rule base ไว้ว่าตัดสินใจว่าเฮ้ยสิ่งนี้เข้ามาแล้วจะตัดสินใจยังไง อันนี้คือ stage สอง stage สามคือเริ่มเป็น domain expert แล้วเริ่มเก่งในสาขาวิชานั้น แล้วเก่งกว่ามนุษย์ในสาขาวิชานั้นด้วย ซึ่งมันก็อย่างเช่นตัว AlphaGo นะที่เล่นเกม Go อย่างเงี้ยก็มาแล้ว stage ที่ สี่ คือ thinking and reasoning AI system ก็คือเริ่มคิดได้เริ่มมีเหตุผล stage ที่ห้าเนี่ยเป็นเรื่อง general intelligence แล้วก็คือมีความสามารถใกล้เคียงมนุษย์ในทุกๆอย่าง stage ที่ หก คือเหนือมนุษย์ไปแล้ว stage ที่ เจ็ด คือ singularity AI singularity นี่คือแบบว่าไป beyond แล้ว คือคิดและพัฒนาได้เองเลย อันนั้นเขาเรียกว่าเป็น ideal stage ก็คือไม่รู้ว่าจะมาจริงไหม แต่เขาบอกว่า หนึ่งถึงหก เนี่ยมีโอกาสมีโอกาสในระยะยาว คำถามคือตอนนี้พี่ปั๊บเราอยู่ใน stage ไหน พี่ปั๊บคิดว่าเราอยู่ใน stage ไหนของ AI หลังจาก Chat จี
เอ่อ
พี ที ตัว โฟร์ โอ ออกมาไอตัว Omni ออกมา มันเหมือนจะ stage สี่ไหม
ครับ
Thinking and Reasoning ก็คือมันเริ่มคิดแล้ว มันเริ่มแสดงอารมณ์ในการโต้ตอบกับเรา คือก่อนหน้านี้เราต้องแปลงภาษาเราให้เป็นภาษาคอมถึงจะคุยกับมันรู้เรื่อง ตอนนี้เราคุยในภาษาของเราคอมมันก็เริ่มรู้เรื่อง ตอนนี้เราเข้าสู่ตัวเฟสสี่ เฟสสี่เนี่ยถามว่าใครได้ประโยชน์ครับ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่ง ไปหน้าต่อไปนี้ กองทุนตัว SCBSEMI เนี่ยไปลงทุนใน Index ที่ชื่อว่า VanEck Semiconductor อี ที เอฟ ไปลงตัวนี้นะ โดย VanEck Semiconductor อี ที เอฟ เนี่ยไปลงทุนล้อตามดัชนีที่ชื่อว่า เอ็ม วี ไอ เอส ยู เอส Listed Semiconductor ยี่สิบห้า Index ก็คือบริษัท Semiconductor ที่ใหญ่ที่สุดที่เกี่ยวข้องกับ Semiconductor ใหญ่ที่สุด ยี่สิบห้า ตัว ซึ่งต้องมีสภาพคล่องสูงสุดด้วย และจำเป็นต้อง list อยู่ในตลาดหุ้นอเมริกา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวกองทุนแม่ที่ SCBSEMI ไปลงทุนเนี่ยมันโฟกัสที่ ทั้งต้นตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำของ Semiconductor เลย แล้วเลือกเฉพาะบริษัทที่เป็นผู้ชนะคือ ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้นนะฮะ อันนี้ขั้นตอนการเลือกของตัว VanEck Semiconductor อี ที เอฟ เนี่ยขั้นแรกเขาก็พิจารณาก่อนว่าต้องเป็นบริษัทใหญ่มูลค่าตลาดสูง สภาพคล่องเยอะ ขั้นตอนที่ สอง ก็ไปวิเคราะห์ปัจจัยทางการเงินปัจจัยพื้นฐานรายได้กำไรอัตราขั้นต้น มันมาจริงไหมจากธุรกิจ Semiconductor ที่บริษัทเหล่านี้อยู่ ก็คือใหญ่อย่างเดียวไม่ได้นะ ถ้าขาดทุนไม่เอามา อย่างที่ สาม คือกองทุนจะประเมินคุณภาพการจัดการของบริษัท แล้วก็กลยุทธ์แล้วก็โอกาสการลงทุนอีกทีหนึ่งแต่ด้วยความที่เขาไปล้อใน Index เนี่ยเพราะนั้นก็หุ้น ยี่สิบห้า ตัวที่ใส่ไว้ในนั้น ก็จะไม่ต่างจากตัว เอ็ม วี ไอ เอส ซึ่งเป็น Index ตัวหลักเท่าไหร่นะฮะไปดู Top สิบ Holding ของตัว VanEck Semiconductor จะเห็นว่า Nvidia สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์นะเป็นอันดับ หนึ่ง Broadcom อันดับ สอง สิบเปอร์เซ็นต์ เอ เอส เอ็ม แอล นี่เป็นผู้ผลิตเครื่องผลิตชิปอีกทีหนึ่งสัญชาติเนเธอร์แลนด์นะอยู่ที่แปด เก้าจุดแปดห้า อันดับ สี่ เป็นไต้หวัน Semiconductor เป็นผู้ผลิตชิปอันดับใหญ่ที่สุดในโลกนะลูกค้ารายใหญ่ที่สุดเกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น Apple อย่างเงี้ยมี เก้าจุดเจ็ด เอ เอ็ม ดี ครับผู้ผลิตชิปอันเบอร์ สอง นะรองจาก Nvidia ก็อยู่ที่อันดับ ห้า อยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แล้วถ้าดู สิบ อันดับเนี่ยเรารู้จักทุกบริษัทเลย โดยความน่าสนใจคือ สิบ ตัวแรกที่ เอส เอ็ม เอช ลงทุนเนี่ย ซึ่งเรารู้จักเกือบหมดนะทั้งหมดเลย จริงๆ ใช้คำว่าเกือบหมดไม่ได้ทั้งหมดจริงๆ รวมกันเนี่ยมีสัดส่วนถึงประมาณ เจ็ดสิบสี่ เกือบเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะฮะ ความน่าสนใจของตัว VanEck คือถ้าดูจาก Top สิบ Holding เนี่ย ทั้ง สิบ บริษัทเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่พอได้ยินชื่อแล้วไม่ต้องไปเจาะเลย เราก็เดาได้แล้วเราก็รู้ได้แน่ ๆ ว่าเขาได้ประโยชน์จากเทรนด์ของ AI เนื่องจากว่าเป็นผู้ผลิตและอยู่ในธุรกิจ Semiconductor โดยตรง มีมูลค่าตลาดสูง มีความสามารถในการลงทุนพวก อาร์ แอนด์ ดี Research เนี่ยในเทคโนโลยี AI ที่น่าจะล้ำกว่าคนอื่นๆนะฮะสองก็คือมีสิทธิบัตรแล้วก็มีความรู้ที่แข็งแกร่ง สิทธิบัตรหลักๆเนี่ยอยู่ในบริษัท สิบ บริษัทเนี่ยเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสิทธิบัตรทั้งหมดที่เกี่ยวกับ AI ที่มีทั้งโลก อย่างที่ สาม ก็คือบริษัทเหล่านี้มีฐานลูกค้าหลากหลาย ก็บริษัทชั้นนำของโลกอย่างที่บอกไปอย่างเงี้ย Nvidia ฐานลูกค้าคือกลุ่ม หก นางฟ้าก็ใช้ชิปของ Nvidia ทั้งหมดนะฮะ ใน Mister Messenger Call ก็เลยกอ call กองทุน SCBSEMI วงเล็บ A เนี่ยก็คือเป็นกองคลาสสะสม เนื่องจาก SCBSEMI เนี่ยเมื่อเทียบกับตัว เอส เอ็ม เอช หรือว่าตัว VanEck เนี่ยมีค่า correlation คือตามกัน ก็เขาไปลงทุนในกองเดียวเลยถูกไหมซึ่งซื้อตรงนี้ถามว่า take profit ตรงไหน take profit ที่แถวแถวราคาประมาณ สองร้อยหกสิบห้า เหรียญ ซึ่ง upside จากจุดนี้แถวๆประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังไม่แน่นะ ราคาวันนี้ถ้าคืนนี้เนี่ย Semiconductor บวกขึ้นไปต่อเนี่ย upside ก็อาจจะลดลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือประมาณ เจ็ดถึงแปด แล้วแต่ว่าบวกแรงขนาดไหน แต่ว่าขาของการขายก็ไปขายตรงนั้น หรือถ้าจะจุด stop loss ก็ต้อง เอส เอ็ม เอ ตัว เอส เอ็ม เอช เนี่ยต้องกลับมาเทรดต่ำกว่า สองร้อยสิบสี่ อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งมันตรงกับ Fibonacci สามสิบแปดจุดสอง ถามว่ามีโอกาสเกิดไหม ก็อาจจะมีโอกาสเกิด แต่ว่ามาดูที่หน้าจออะไรนี้ ผมให้ดูตัวกราฟ เอส เอ็ม เอช ทีหนึ่ง เอส เอ็ม เอช เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ราคามันกำลังทดสอบ high เดิมอยู่นะฮะทุกคน แถวๆ สองร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ย ตอนนี้ยังซื้อได้ บวกขึ้นมา Nvidia บวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะว่า VanEck เนี่ยบวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ เลย ก็แปลว่า upside จากตรงนี้ไปถึง สองร้อยหกสิบสี่ ก็จะเหลือแถวประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ จะไม่เยอะ แต่ถามว่าแล้ว VanEck มันจะบวกถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ผมก็คิดว่าไม่ เพราะฉะนั้น call นี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ยังไม่ได้มีกระแส AI อยู่ในพอร์ตนะ ไม่ได้มีธีมนี้อยู่ในพอร์ต แล้วก็เฮ้ยอยากจะได้รอบเนี้ยจากตัวกระแส AI จริงๆ ก็พุ่งเป้าไปลงทุนใน Semiconductor เลย ก็ใช้กองนี้ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือสำหรับคนที่อยากจะถือยาวๆในธีมนี้อยู่แล้ว ผมคิดว่า รอมานานแล้ว ทยอยเถอะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้สักทีหนึ่ง มันอาจจะไม่ขึ้นจริงก็ได้ มันอาจจะย่อลงมาจริงก็ได้ แต่คุณก็เห็นงบของ Nvidia ออกมาแล้วนะ ว่ามัน deliver ออกมาได้จริงๆ แล้วทุกบริษัทก็ลงทุนใน Data Center Data Center ถามว่าซื้อชิปจากใคร ก็ซื้อชิปไอ้ตัว Blackwell จากตัว Nvidia อยู่ดี มันไม่มีใครมีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าเขา และกองนี้เป็นกองที่มี Nvidia อยู่ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงว่าจะเยอะที่สุด เทียบเท่าได้กับพอๆกับตัว Megatrend AI เช่นเดียวกันนะครับ